Morning ครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ วันนี้ต้มกาแฟในครัวนะครับ ทิปิก้าจากโบลาเวนเหมือนเดิมเนาะ นี่นะครับ ใกล้หมดแล้ว โหลนี้นะ เดี๋ยวก็ใกล้ออกมานะครับ เดี๋ยวต้มเป็นเอสเปรสโซ่ช็อตแล้วก็ใส่ในน้ำเปล่าออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวดูกาแฟก่อนนะ เดี๋ยว moka pot 3 cup นะฮะ ต้มทิปิก้าหอมๆได้เป็น เอสเปรสโซ่ช็อตออกมา2ช็อตนะ ไหลออกมาเรื่อยๆนะครับ เริ่มมี crema เริ่มมีความหอมลอยฟุ้งขึ้นมาแล้วนะครับ หอมมากๆนะครับตอนนี้ บางคนก็จะปิดไฟตอนกลางๆนี้เลยก็ได้นะครับ แต่ผมก็รอให้เขาทำงานจนใกล้เสร็จนะฮะแล้วก็ปิดนะครับ ก็ไม่รีบอะไรนะครับ มือจะสั่นนิดนึงนะครับเพื่อนๆ เนี่ยนะครับ ช่วงนี้นะ ปิดไฟได้เลยนะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วก็ ปิดแล้วก็ นี่นะครับ เติมไปในน้ำเนาะ ง่ายๆแค่นี้นะครับผมได้แล้ว อเมริกาโน่แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ